สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือวิดีโอ How to แนะนำวิธีการใช้งานฉบับเต็มของ DYNACORD PM502 ครับ
ครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการใช้งานนะครับ การ setup ปรับแต่งเสียงนะครับสำหรับผู้ที่รับชมคลิปวิดีโอนี้นะครับ ให้ใช้งานได้อย่างคล่องแคล่ว แล้วก็นำไปใช้งานได้จริงครับ
เริ่มกันเลยครับ ก่อนอื่นครับ เราจะมาดูกันนะครับว่า Power Mix ตัวนี้รับสัญญาณ Input แบบไหนได้บ้าง
ครับผม
อะไรที่จะมาเชื่อมต่อเข้ากับ Power Mix ตัวนี้ได้บ้าง ดูที่พอร์ตด้านหลังก่อนครับ
ครับผม
โอเคครับ นี่คือด้านหลังเครื่องนะครับ ก่อนอื่นดูตรงนี้เลย นี่คือปลั๊กไฟ AC นะครับ
อืม
และสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้ครับผม
ครับ
จากนั้นมาดูภาค Channel Input กันครับ
ครับ
ภาค Mic Input นะครับ ตรงนี้มี 5 Channel นะครับ เป็นหัวแบบ combo คือเสียบได้ 2 แบบ คือหัว XLR 3 ขานะครับ แล้วก็ phone TRS นะครับผม และตรงนี้นะครับก็ยังมีปุ่มไฟ Phantom ครับ เอาไว้ใช้งานร่วมกับไมโครโฟนแบบคอนเดนเซอร์ครับ
ครับ
พอกดแล้วจะมีไฟสีส้มปรากฏขึ้นมาครับ
อือฮึ
แบบนี้ครับไมค์คอนเดนเซอร์ก็คือไมค์ที่ต้องใช้ไฟเลี้ยงนั่นเองนะครับผม
ครับผม
ตรวจสอบให้ดีก่อนใช้งานครับว่าไมโครโฟนของท่านเป็นไมโครโฟนแบบ dynamic หรือไมค์แบบคอนเดนเซอร์
คอนเดนเซอร์ ครับ
ครับผม มาถึงภาคตรงนี้ครับที่เป็นภาคของสเตอริโอครับ
อืม
ท่านผู้ชมสามารถนำสัญญาณสเตอริโอ input นะครับ3 Channel ตรงนี้มาเชื่อมต่อได้เลย
ครับ
นะครับ เชื่อมต่อได้ 2 แบบคือหัวปลั๊กแจ็คแบบ TRS หรือแบบ RCA ครับผม นี่แบบฝักบัวนั่นเองนะฮะที่เราชอบเรียกกันนะ ต่อมาเป็นขา Output แล้วครับผม ตรงนี้นะครับจะเป็นช่องสัญญาณ Auxiliary Out ครับ และด้านล่างจะเป็น foot switch สำหรับตัดต่อเอฟเฟกต์ตรงนี้เป็น Master ครับ Master จะให้มา 2 ชุดครับ เป็น Master A และ Master B ครับ ให้มา 2 ชุดเอาไว้ใช้งานอเนกประสงค์
ครับ
โยนไปที่แบบเป็นมอนิเตอร์
อืม
หรือว่าจะโยนไปเข้าบันทึก
อืม
นะฮะ Record นะฮะ และด้านล่างครับเป็น USB ครับ USB ตรงนี้ท่านสามารถเชื่อมต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้นะฮะ
อืม
หัวที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นหัวแบบ Type B
ครับ
จะคุ้นเคยกันดีกับปลั๊กสำหรับปรินเตอร์
พวกเครื่องปริ้น
นะฮะไปขโมยมาใช้ได้นะ
USB ตรงนี้ทำอะไรบ้างครับ
USB ตรงนี้สามารถใช้งานเพื่อที่จะเปิดเพลงจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมาหามิกเซอร์ก็ได้
อ๋อ ครับ
ก็จะได้คุณภาพสัญญาณดิจิตอลนะฮะ
ครับผม
หรือนะครับเราสามารถที่จะดึงสัญญาณ output จากมิกเซอร์ไปเข้าคอมเพื่อทำงานบันทึก
บันทึกเสียงได้
หรือจะเป็นงาน stream ก็ทำได้หมดเลยนะครับผม
ครับ อือฮึ
ได้สัญญาณ digital out ตรงนี้เป็นภาค output ครับ ที่บอกเป็นความหล่อของ
อืม
Power Mix ตัวนี้ ซึ่งสามารถจ่ายสัญญาณขาเอาได้ 2 แบบ คือแบบโอห์มและแบบไลน์ถ้าเป็นแบบโอห์มก็จะให้มาเป็นหัวแบบ
ครับ
Speakon นี่เองครับผม
อืม
หน้าตาแบบนี้ และตรงนี้ครับสีเขียวๆตรงนี้เป็น Terminal Socket ครับผม
อืม
ที่ใช้งานร่วมกับลำโพงแบบ volt line ครับ
ออนไลน์
ข้อดีของการใช้งานลำโพงแบบ volt line ก็คือเดินสายได้ไกล
ได้ไกลมาก
ต่อได้จำนวนมากๆ
ใช่ครับ
ข้อดีของแบบโอห์มเนี่ยคือเรื่องของคุณภาพเสียง
ถูกต้องครับ
แต่ก็อย่าลืมคำนวณเรื่องความต้านทานและกำลังขับครับ
ถูกต้องครับ
เราต้องนึกถึงว่าลำโพงกำลังวัตต์รวมของลำโพงทุกใบเนี่ยอย่าเกินกำลังขับของแอมป์ครับ
ถูกต้องครับ
โอเค มาดูด้านหน้าเครื่องกันเลยพี่เทพ
อา
เห็นแบบนี้ตกใจกันไหมมือใหม่
มือใหม่ตกใจงงแน่ๆครับตาล
อ้าว ปูทางกันหน่อย
มองอย่างนี้นะฮะแนะนำให้มองเป็นแถวแบบนี้นะครับผม channel ที่1 2 3 4 5มองเป็นแถวแบบนี้ไปจะไม่งง
ใช่ครับ ถ้าเราเอาสัญญาณนะครับที่ต่อจากด้านหลัง
อืม
สมมุติเราต่อไปที่ Channel Input ที่ 1 เราก็มาดู
อืม
Channel ที่ 1
เนี่ยฮะมองแถวนี้ครับ
เราเสียบสายสัญญาณ Channel ที่ 2 เราก็มาดู Channel ที่ 2 ด้านหน้า
ถูกต้องครับแต่ละ channel นะครับก็สามารถที่ปรับไมโครโฟนเนี่ยของคุณตาลเนี่ยถ้าเกิดว่าผมปรับเบาๆอย่างนี้คุณตาลลองพูดนิดนึง
สวัสดีครับ 1 2 3 4 5
รู้สึกเหนื่อยๆนะ
ใช่
ฉะนั้นเนี่ย gain input เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากต้องตั้งให้พอดีเสียงก็ออกมาเต็ม
พี่เทพกำลังจะบอกว่าเนี่ยพี่เทพจะเริ่มสอนนะท่านผู้ชม
อืม
นอกจากที่จะดูเป็นแถวแล้วนะ
อ่า
ก็ยังปรับจากบนลงล่าง
ถูกต้องนะครับ
นี่แหละทีนี้จะไม่น่ากลัวจะไม่ยากละ
อ่า
แต่ถ้าเกิดผมซนนะสวัสดีครับ สวัสดีครับ
อ้าวเนี่ยแหละครับเห็นผลเลยก็คือไงฮะมันดังเกินไปเนี่ยเสียงก็จะแตก
ครับ
จะพร่านะครับ
นะครับผม
ตั้งให้พอดีแล้วกันนะครับต่อไปโทนเสียงเนี่ยนะครับแต่ละ channel ก็ปรับเสียงทุ้มเสียงกลางเสียงแหลมได้
โอเค
ตัวนี้เสียงแหลมั
สวัสดีคร บ สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห เสียงใสคลิกเลยนะฮะ
อันนี้เสียงกลาง
นะ เสียงกลางก็มีเนื้อเพิ่มขึ้นมาหน่อยนะครับ
อันนี้เสียงทุ้ม
ก็จะได้นุ่มๆมๆ ถ้ามากไปก็โอ้โห บวมเบลอ
เนี่ย
นะครับ ก็บิดให้พอดีฟังด้วยหูของเรา
ประมาณนี้ ใช่
ฝึก ear training เยอะๆ
ครับ
นะครับ
FX นะครับคือปุ่มอะไรนะครับ
ครับผม
ในกรณีเราจะเพิ่มนะครับเสียง Reverb เสียง Echo แต่ละ Channel นั่นเอง
ครับผม
ไปใช้งานร้องเพลง
เล่นเอฟเฟกต์นั่นเอง
ถูกต้องคุณตาล
ทดสอบ สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ในถ้ำหลวงนะครับผม
<laughs> เนี่ยโอเค อันนี้คือปุ่มนะครับเพิ่ม Reverb เพิ่ม Echo Effect ให้ไพเราะปุ่ม AUX ปุ่ม Aux ทำอะไรครับตัวนี้ในกรณีที่เราต้องการต่อชุดเครื่องเสียงนะครับออกไปที่ลำโพงภายนอกชุดเครื่องเสียงภายนอกเอาออกไปบันทึกก็แล้วแต่สามารถที่ทำได้นะครับที่ปุ่มนี้นะมันจะมีช่อง
ครับ
aux out ออกด้านหลัง
ครับผม โยนสัญญาณไปแบบให้มอนิเตอร์นักร้อง
ถูกต้อง
หรือเอามาทำเป็นแบบภาค record นะ
ต่อไปก็คือ volume นะครับความดังรวมของ channel นี้นะครับ
อืม
เพิ่มหรือลดความดังตรงนี้นะครับ
ทีนี้ครบแล้วทีนี้เหมือนกันทุก Channel เลย
ทุก Channel เลยเหมือนกันเลย
ถ้าผู้ชมทำ Channel 1 เสร็จไล่ต่อไป Channel 2 3 4 5 6 7 ครับผม
คล้ายกันเลยแต่โทนเสียงเราก็ปรับนิดๆหน่อยๆเพราะคนไม่เหมือนกันเนาะ
ว่ากันไปว่าใช้อะไร
วางไป
Input เข้ามา
ครับ
ตรงนี้ท่านผู้ชมเขาจะบอกว่า 5 ไมค์แรก 5 Channel แรกเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ ไมค์ Line
ครับ
แล้วก็ตรงนี้จะเป็น3 Stereo กันเนี่ย LCD Player นะครับคอมพิวเตอร์
ครับ
iPad Smartphone ต่อเข้ามานะฮะ
มา input เข้าได้
มาดูตรงนี้กันดีกว่าในส่วนของภาค processing ของเขา
ครับ
นี่ตัวนี้เป็น Mix Analog หรือ Digital กันแน่ครับ
ภาค pre นะครับที่ผมได้แนะนำไปช่วงแรกเนี่ยการปรับกันอะไรเนี่ยจะเป็นแบบอนาล็อกครับแต่ว่าหัวใจสำคัญก็คือมีภาค DSP processor นะครับซึ่งเป็นดิจิตอลปรับได้ละเอียดมากเดี๋ยวมาดูด้วยกันครับ
สมกับ Made in เยอรมันนะท่านผู้ชมตัวเนี้ยอ้าวตรงนี้เลยนะฮะนี่ผมชอบมากเลยอ่ะนะมันเป็นขวัญใจชาวบ้านเลยปรับได้ง่ายได้ไว
ครับ
EQ Graphic Equalizer แบบ7
ครับ
band Graphic Equalizer แบบ 7 ย่าน
7ย่านความถี่
ใช่ครับผมให้ลงลึกไปถึง 63 เฮิร์ตซ์นะแล้วก็ปลายไปจบอยู่ที่
สูงสุด
12 ก็ใสๆกลิ้งๆนะครับ
12K ครับผมครับ
โอเคมาดูด้านข้างครับภาค Mic Processing ตัวนี้สิ่งที่เขาให้มาเขาให้อะไรมาบ้างคอมเพรสเซอร์เนี่ยใช้ทำอะไรได้บ้าง
ก็ไว้บีบอัดสัญญาณนะครับไม่ให้สัญญาณเกินกว่าที่เราตั้งไว้ครับคุณตาล
เหมือนกับเจอใครมาพูดคนคนนั้นเนี่ยเป็นคนเสียงดังเสียงกระแทกกระทั้นด้วย แล้วก็ใช้คอมเพรสเซอร์ช่วย
ช่วย
บีบอัด compress เสียงไว้สักนิดหนึ่งนะฮะ
อือฮึ
นี่กดปุ่มนี้ปุ่มเดียว
ง่ายเนาะ
นี่คอมเพรสเซอร์ทำงานก็คือมีไฟสีแดงติดขึ้นมาถ้าไม่ได้ทำงานก็คือปรากฏเป็นสีเขียว
อืม
นะครับท่านผู้ชมลองเล่นดูตัวนี้ช่วยได้นะ
ครับ ครับผม
ในงานบรรยายถือว่าสำคัญมาก
ครับผม
นะครับโอเคต่อมาคำว่า Talk Over ครับเป็นโหมดที่ผมชอบมากเป็นโหมด DJ ว่างั้นเถอะเปิดเพลงอยู่พอเรากด Talk Over พอพูดไปปั๊บเพลงก็จะหลีลงอีก
ไหนลองทำดูสิ
ลองดู
ทำได้จริงเหรอ
สวัสดีครับ1 2 3สังเกตนะครับผมพูดเสียงเพลงจะลดลงท่านผู้ชมแล้วก็ไฟ Talk Over จะติดนะครับพอผมหยุดพูดปั๊บจะเป็นสีแดงเขายังเก็บไว้สักพักหนึ่งแล้วสักพักจะกลับเป็นสีเขียวคือปล่อยการกดเพลงไว้
These are called those senses.
อืม
The boss wanna know.
เห็นไหมฮะเพลงก็กลับมาดังเหมือนเดิม
อือฮึ
อันนี้คือปุ่มมิว
อา
ไว้หยุดเสียงชั่วคราว
ครับ
เฉพาะ Channel ไมค์นะ
1 ถึง 5
ถูกต้องครับผม
อา
แล้วข้างล่างก็เป็น Effect On
ครับผม
นะครับผมนี่แน่นะครับผมแล้วผมก็ต้องมาเร่งเอฟเฟกต์ตรงนี้สวัสดีครับอย่างที่เล่นไปท่านผู้ชม
อืม
นี่ นะครับถ้า off ก็เงียบนะ
อา
แล้วก็ส่งเอฟเฟกไป aux ได้นะฮะ
โอ้
ส่งไปที่ main นะ
อา
แยกเป็น2ขา
เป็น master ด้วยที่ aux ด้วย
โอเคมาดูในส่วนของตรงนี้ ส่วนของ DSP ของเขาครับว่าเขาทำอะไรได้บ้างครับผม
ครับผม ครับ
ท่านจะเห็นเลยหน้าจอหลักๆตรงนี้เขาจะโชว์เป็น Effect Preset ตัวนี้สูงสุดถึง32 Preset ครับลองเล่นดูมีให้เลือกเยอะนะครับผม
อือฮึ
ว่าชอบเอฟเฟกแบบไหนนะครับ
ครับ
ปุ่มนี้ใช้สำหรับหมุนและกดเพื่อเลือกนะครับ
ครับผม
จัดการปรับแต่งค่า Effect Parameter ต่างๆนะครับผม
อือฮึ
หน้าต่อมาเป็นหน้า Edit Effect นอกจากจะให้มา32 Preset แล้วนะยังสามารถที่จะ Edit Effect โดยละเอียดได้อีก
คือปรับแต่งนั่นเอง
ใช่ใช่ท่านผู้ชมลองเล่นดูการปรับตั้งค่า
อืม
ต่างๆของ Effect สิ่งที่จะต้องทราบมีอยู่ไม่กี่จุดหรอกอย่างเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชมทราบได้นะ Echo Feedback Echo Mix ค่าเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ลองเพิ่มลองลดได้แต่ถ้าเกิดบอกหน่วย
อา
ms ด้านหลังนี่คืออะไร
Millisec ใช่ไหม
Millisec Millisec ก็คือเป็นหน่วยย่อลงไปอีกจากวินาทีท่านผู้ชม
อือฮึ
1,000 millisec เท่ากับ 1 วินาที
อ๋อ
ในเอฟเฟกเนี่ยค่า millisec ในเอฟเฟกเนี่ยคือค่าระยะห่าง ในการเกิดเอฟเฟกครั้งต่อไป
อืม
ผมพูดแบบนี้พอเข้าใจเนาะ
ถ้าใช้ Echo นี่จะเห็นผลมากเลย
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวลองให้เห็นภาพ
อา อาลองดูลองดู
เปิดเอฟเฟกกันสักหน่อย เดี๋ยวลองให้เห็นภาพนะครับผมจะตั้งค่า millisec ไว้ที่เต็มที่เลยเขาให้ได้สูงสุดก็คือ500 millisec
500
นะครับแล้วลองฟังเสียงเอฟเฟกลองฟังความแตกต่างทีละ100 millisec
อาลองดูครับ
ที่500 millisec เช็ค เช็ค
อืม
400
อาลอง400บ้าง
เช็ค
อ๋อ
เช็ค
ความห่างก็ต่างกันไปเรื่อยๆอาลอง
รู้สึกอะไรไหม
ความห่างของหางเสียงนะครับ
เร็วขึ้น
อาใช่
อ่ะ300เช็ค
อืม
เช็ค
อันนี้ก็จะถี่แล้วก็มีความเร็วขึ้น
ใช่ครับท่านผู้ชมก็ลองเล่นดูนะฮะ
อืม
ถ้าเกิดนึกภาพความเร็วไม่ออกนะความเร็วประมาณ300 millisec ความเร็วที่มนุษย์กระพริบตาต่อมาที่ควรทราบก็จะเป็นค่าของ
อา
decay
Decay
เพราะว่าหลายๆเอฟเฟกจะมีค่า decay กับพวก millisec อะไรเงี้ยอยู่แล้วท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจไง
อาๆครับผม
decay คือการค้างของเอฟเฟกครับ
อืมอาเดี๋ยวลองดูครับ
ง่ายมากเลย เดี๋ยวลองแบบว่าเอาน้อยๆก่อน
เอาน้อยๆก่อนนะครับ
สัก10
อา
ผมเปิดเอฟเฟกเช็ค เช็ค ท่านผู้ชมแยกให้ออกนะระหว่างระยะห่างของเอฟเฟกเรื่อง millisec กับการค้างของเอฟเฟกเดี๋ยวผมปรับจุดหนึ่งท่านผู้ชมจะเห็นภาพ นี่ผมปรับไปที่10นะค่า decay นะต่อไปปรับเต็มที่เลย
ที่ 10 ที่10 ครับ90อะ
90เช็ค เช็ค และดูน่ากลัวไหม
แหม สะใจเหลือเกิน <laughs>
ท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมมันคือการค้างของเอฟเฟกต์
เหมือนกับ wet กับ dry เนาะคล้ายๆกันครับผม
ว่างั้นเถอะลองเล่นดูไม่มีถูกไม่มีผิดขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ทำงานอะไร
ครับผมอาครับ ถูกต้องครับ
อ่ะนี่คือในเรื่องของเอฟเฟกต์หน้าต่อมาเป็น
อา
Audio Player ครับ
อืม
นี่ไงท่านผู้ชมตัวนี้เรานอกจากจะใช้ USB ด้านหลังได้แล้วนะที่ต่อเข้าคอมเรายังเอาแฟลชไดรฟ์มาเสียบได้อีกเห็นไหมตัวนี้
อา อ๋อด้านหน้าเห็นครับผม
รองรับไฟล์ MP3 กับไฟล์ Wave เปิดเพลงได้เลย
อืม
ฮะเจ้า นะฮะลองเล่นกันดูนะครับมี
อือฮึ
play มี pause มีเลื่อนเพลงเดินหน้าถอยหลัง
อา
ต่อไปเป็นภาคที่เขียนว่า My Processing ครับ
อา
Channel 1-5 ทำ low cut ได้ low cut มีให้เลือกมา2ย่าน
อือฮึ อา
ถ้าเป็น3ย่านก็อยู่ที่จุฬา
ไม่ใช่นะท่านผู้ชมนะ80 เฮิรตซ์กับ150ไม่ใช่คุณตาลนี่ <laughs> จุฬาอะไรของคุณ
ครับผม การตัด low cut คืออะไรครับพี่เทพ
ก็คือการตัดความถี่ต่ำๆที่ไม่จำเป็นออกไปนะครับ
ต่อมาคอมเพรสเซอร์ท่านผู้ชมค่าคอมเพรสเซอร์ที่ท่านผู้ชมเห็นว่ามีอยู่ปุ่มเดียวจริงๆแล้วมันปรับตั้งค่าโดยละเอียดได้อีก
อืม
เนี่ยมันปรับได้ตั้งแต่เป็น preset น่ะได้ว่าจะเป็น hard คือ compress มาก compress น้อยท่านผู้ชมดูสิผมปล่อยเป็น soft ปั๊บเสียงผมลั่นกลับมาเลยผมตั้งเป็น
อืม
hard ปั๊บนี่ มัน compress เสียงผมไว้ที่ -24 เดซิเบลขึ้นมานะเขาก็จะ
อะฮะ ครับ
compress ก็จะบีบอัดละจะบีบปลายให้น้อยลงเหมือนหรี่วาล์วก๊อกอ่ะ
เออ
ให้ออกมาได้น้อย
นี่ก็ไปลองปรับดูนะครับ
ใช่แล้วตั้งได้อีกว่าจะอันเนี่ย ค่าที่เท่าไหร่ถึงจะ compress กี่
กี่ dB
dB ถึงจะ compress นะครับ ต่อมา
อา
more อีกคือยังมีอีกจะตั้งรูปแบบของการ compress เป็น limiter
ละเอียดมาก
เป็น uplift soft คือตัดปลายแบบเนียนๆหน่อยอันเนี้ย
เนียนๆนุ่มๆ
นะฮะหรือจะให้แบบ ratio ตั้งค่าเป็น ratio เลย
เข้า
2:1เนี่ยกราฟก็จะไม่หักมากนัก นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น4:1เนี่ยกราฟก็จะหักลงมามากคือปลายเสียงที่เกินจากตั้งค่าไว้เนี่ยก็จะบีบอัดไปเยอะ
เป็นอัตราส่วนนะครับเข้ามา 2ออก1เข้ามา4ออก1
ใช่เดี๋ยว ต่อมาท่านผู้ชมค่า
อืม
attack release make up gain ผมพูดโดยรวมคร่าวๆ
อา
attack คือระยะเวลาเข้าจัดการ compress 20 millisec เสียงเข้ามาปั๊บจัดการเลย
ๆรวดเร็ว อืม
release คือการปล่อยออก
ปล่อยออกจะออกแบบไหนอืม
หน่วงไว้นิดนึง แล้ว make up gain ในกรณีที่เรา compress มากๆเนี่ยก็ make up คือเติมแต่งกลับเข้าไป
เราก็ชดเชย
ถูกต้องใช้คำว่าชดเชย
อืม ครับ
นะครับ ต่อมา talks over ครับอย่างที่บอกไปปุ่มเดียวเพียงตรงเนี้ย
อา
มันไม่ได้ว่ากดแล้วก็ใช้งานได้เฉยๆนะมันปรับแต่งได้อีก
อืม
Talks over ตรงนี้มี preset ให้เลือกก็จะเป็น announcer
อา
คือรูปแบบท่านผู้ชมเราเลือกให้เหมาะ
เป็นรูปแบบ
ถ้าผมเปิดเพลงอยู่อย่างเงี้ยผมกำลังใช้งานแบบในห้างนะฮะผมเปิดเพลงบรรเลงมาแล้วผมก็ประกาศขึ้นมาเป็น announcer ท่านผู้ชมครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับใกล้จะถึงเวลาแสดงแล้วอะไรเงี้ยเราเลือกเป็น
อา อาๆ
announce
อือฮึ
หรือเป็นนักร้องก็คือเลือกโหมดให้เหมาะสมกับการใช้งานท่านผู้ชม
Singer อือฮึ
Instructor แบบแนวอาจารย์
แนวอาจารย์
นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น Presenter ผู้บรรยายผู้สอน
พรีเซนเตอร์ ครับ
ก็ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์การใช้งานของเรานะ ว่าเราอยากจะใช้
อา
Talk Over เนี่ยในรูปแบบไหนนะครับ
ละเอียด
ปรับ Threshold ได้อีกความไวในการหรี่เสียงเพลง
อืม อืม
นะฮะว่าเสียงเนี่ยเข้ามาถึงกี่ dB ปั๊บหรี่เสียงทันทีหรี่เพลงลงทันที
อ๋อ ครับผม ละเอียดละเอียดมาก
ใช่ ละเอียดไม่พออีก โอ้โห
อา
มีค่า damping attack hold release
อะไรอีกอะ
damping เนี่ยเป็นการผสมครับว่า
ครับ
จะให้เสียงผู้พูดที่แทรกเข้ามาเป็น priority เนี่ยมีเสียงเพลงหลงเหลืออยู่เท่าไหร่
อ๋อ
ถ้าผมตั้งค่าไปที่นะ100นะ คือไม่มีเสียงเพลงเลย
เดี๋ยวผมจะเปิดนิด ๆ อันนี้คือไม่มี
เดี๋ยวเปิดดูก่อนเปิดเพลงขึ้นมา
อืม มาแล้ว
Do do do
อา
do do.
สวัสดีครับ นี่ผมตัด damping ที่100เพลงหายเลย เราต้องหยุดพูดสักแป๊บหนึ่ง
เพลงหายเลย
Do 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 do.
เพลงกลับมาเต็มแล้ว ผมพูดเพลงหายไปอีกแล้ว
ครับ
ก็ balance สักหน่อยนะฮะ ก็
อา ลองแบบว่าให้มีคลอ
ถ้าอยากให้มีเพลง
ๆ อะ
เข้าคลออ่ะสัก 30% อ่ะว่างั้นเถอะ
อา
ครับลบ 30 dB สวัสดีครับท่านผู้ชม เห็นไหมยังมีเสียงเพลง
ก็จะมีเสียงเพลงคลอ
อยู่เบาๆ
ๆ ไปด้วยเป็น background ให้
Too long.
พอผมหยุดพูดสักพักเพลงก็ตามขึ้นมา
ครับ
อ่ะโอเค
And I wonder this.
ครับหน้าต่างถัดไป Speaker Processing ครับ เมื่อเราตั้งค่าที่ฟังก์ชันนี้จะมีไฟตรงนี้ปรากฏขึ้นมานะนี่เห็นไหม
อะฮะ
ตรงนี้ทำหน้าที่เป็น bass boost ท่านผู้ชม ลองดูกราฟเอานะ
อา
นี่ High
ดูกราฟนะครับ ดูกราฟเอา
นะครับ ก็จะยกกราฟขึ้นมา Medium
Medium ก็คือยก
Flat ไฟดับไปเลยไม่มีภาค
อืม
process
ครับผม
ก็จะมีไฟเตือนว่าเอ้ยคุณมี boost bass เพิ่มขึ้นมานะ
อืม
นี่ครับผม
ครับผม
Master AEQ
อา
มันมีกราฟิก EQ อยู่ตรงนี้แล้วไม่ใช่หรอ
อา
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นกราฟิก EQ ของภาค Output
อา
แต่ตรงนี้เป็นภาคกราฟิก EQ ของ Master A
อา
Master B แล้วก็ Auxiliary
Master B Aux ละเอียดนะ
มันมีเหมือนมีกรุ๊ปเอาให้เยอะ
อะฮะ
แล้วก็ EQ ได้ก่อนด้วย
ครับ
7 ย่านเหมือนกันท่านผู้ชม
อืม
หน้าต่างต่อไปเป็น Master Routing ครับ ตัวนี้สามารถจัดการทำ
อา ครับ
Routing ได้เหมือน Mixer Digital
อืม
สามารถเลือกช่อง Master A เป็นสเตอริโอหรือโมโนได้นะ
อืม
ในส่วนของ B นี่จะมีให้เลือกเป็น Pre เป็น Post ด้วย
อ๋อ
Pre ก็คือ
ก่อน Fader
Fader หรือ Knob Bit Volume นั่นเองท่านผู้ชม
หรือว่า Knob ตัวนี้นะครับ สามารถที่ปรับตรงนี้ได้เลย
แต่ถ้าเกิดเป็น Post ก็คือใช้งานผ่าน Fader หรือผ่าน Knob Volume
ร่วมกับ Knob Volume นะครับ
แต่ละ Channel
ถูกต้องครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับตรงนี้นี่มี delay ให้ด้วย
Master B นะฮะ
ไม่ใช่เอฟเฟกนะ
ไม่ใช่
เอาไว้ทำอะไรพี่เทพ delay ตรงนี้
ก็ไว้หน่วงเสียงนะครับ ให้ลำโพงแต่ละจุดเนี่ยที่อยู่ไกลๆเนี่ยให้มาพร้อมๆกัน
สมมุติว่าท่านผู้ชมเนี่ยปล่อย master ออกไปแล้วนะปล่อยเสียงผ่านเนี่ยลำโพง
อา
output เป็นลายโวลต์เป็นโอห์มเนี่ยนะบอก
อือฮึ
แล้วท่านผู้ชมต่อลำโพงเพิ่มนะผ่าน master output ผ่าน
ครับ
master B ไปอีก
อา
ปรากฏว่า master B เนี่ยอยู่คนละที่อ่ะ
อืม
เสียงออกไม่พร้อมกันเสียงมันซ้อนๆกัน
ครับ อา
เราก็สามารถตั้งค่าให้เสียงมันออกเท่ากันได้คือหน่วงเสียงไว้ให้มันออกพร้อมกัน
อืม
ให้หน่วยมาเป็นเมตรด้วยใช้งานง่าย
เป็นเมตรนะครับ สูงสุดกี่เมตรครับตัวนี้
ลองดูซิ นี่
โอ้
เลขที่ออก
50 เมตรครับท่านผู้ชม
หน้าต่างต่อมา output setting ครับผม
ครับผม
มาดูตรงนี้เลยคืออะไรเอ่ย direct drive กดเข้าไปตรงนี้บิดขึ้นมามีไฟสีเขียวปรากฏขึ้นมา100
Direct Drive
โวลต์นั่นแปลว่า
อืม
ฟังก์ชันนี้เป็นฟังก์ชันที่ควบคุมภาค output ที่เป็นภาค volt line
Volt Line
สามารถทำอะไรได้เอ่ย ท่านผู้ชมภาค volt line สามารถตัด low cut ได้
อืม
ที่ 50 เฮิรตซ์ 70 เฮิรตซ์ได้ 2 ช่วง
อา
เจ๋งอ่ะมีที่ไหนอ่ะมีที่ไหนทำบ้าง
เออตัวนี้ละเอียดละเอียดสมกับเป็นพรีเมียมแบรนด์นะครับ
Made in Germany นะจ๊ะ
ครับผม
ต่อมา Amp Routing ครับ
อะ
นี่ Amp Routing Master A นี่ Master B หรือว่า Auxiliary ความหมายของเขาก็คือว่าภาค
ออก
Output ที่เราต่อไปเนี่ย จะให้ท่านผู้ชมเนี่ยมาควบคุมผ่าน ชุดไหน
Volume ชุดไหน
ใช่ ผ่าน A ผ่าน B หรือผ่าน Auxiliary ส่วนตัวนี้ Aux Mode
อืม
Aux Mode ท่านผู้ชมสามารถเอาไปพ่วงหรือปรับรูปแบบการใช้งานได้ด้วย ปรับได้ละเอียดมาก ความหมาย Aux Mode ก็คือตรงนี้ Aux เนี้ย ถ้าท่านผู้ชมเลือกเป็น Aux Bus เนี่ย Aux ในแต่ละ Channel เนี่ยจะถูกส่งมาที่
อืม
Aux Master
Volume ตัวนี้
ใช่ เป็น Master ของเขาเป็นวาล์วน้ำตัวใหญ่คิดอย่างนี้
ครับ
แต่ถ้าเกิดเมื่อใดก็ตามเราเลือก
ถ้าเป็นตัวหนึ่ง
นี่ว่า Aux Mode ทั้งหมดเนี่ยไปขึ้นอยู่กับ Master A Pre นะ
A Pre
แปลว่า Aux ตัวนี้จะขึ้นตรงกับ Volume ในแต่ละ Channel
Master A Pre นี่
ใช่ครับผม
ใช่
มันไม่มีอะไรมันเหมือนกับประมาณว่า ตัวนี้เป็น Master อีกตัวหนึ่ง
อืม
พอเข้าใจไหม
ครับผม
พอพูดอย่างนี้เข้าใจเห็นภาพ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็น Master A Post Volume จาก Aux ทั้งหมดวิ่งมาผ่านตัวนี้ จะต้องไปขึ้นตรงกับ Master A ตัวนี้อีกทีหนึ่ง
อืมครับผม
ท่านผู้ชมตรงนี้มันเป็นเหมือนการต่อวาล์วน้ำนะ เป็นการเหมือนการต่อท่อน้ำ
อา ครับ
ซึ่งอันนี้มัน advance
อา
นะฮะ สงสัยสอบถามมาได้ inbox มาได้นะครับผม
หลังไมค์หลังไมค์นะครับ
โอเค ผมจะเลือกเป็น Aux Bus ไว้ เป็นค่ามาตรฐานของเขาก็คือเป็น
อืม ครับผม
Channel ของเขาโดยตรงเลย
โอเค
นะ แล้วก็ยังสามารถตั้ง limiter ในแต่ละ Output ได้นะ เป็น Master A Master B Auxiliary นะครับผม
อืมละเอียดจริงๆ
จริงๆท่านผู้ชมครับ
นี่ไง
ต่อไปก็เป็นพวกในเรื่องของ device setup ไม่มีอะไรแล้วเนี่ยความสว่างหน้าจอ
การปรับ อ่า
screen saver นะครับล็อกหน้าจอ
ครับผม
factory reset คืนค่าโรงงาน
อ่าฮะ
นี่หน้าสุดท้าย information
เฟิร์มแวร์
firmware version อะไร ไฟที่เข้าให้อย่าลืมสังเกตตรงนี้ให้เด่นชัดเลยนะ
เนี่ย
ไฟตกไหม ไฟเกินไหม
อุณหภูมิ
temp การทำงานของเครื่องนะ
ภายในเครื่องเลยนะครับ
logging คือ logging คือภาพรวมการทำงาน เหมือนมันมีว่าตรวจระบบตรวจจับอัตโนมัติว่าถ้าเกิดระบบอะไรมีปัญหาขึ้นมา
อืม
มันจะติ๊กขึ้นมาว่าไม่โอเค log มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
โอเคครับผม และนี่ก็คือทั้งหมดของ DYNACORD PM 502 ครับ
502